นะหัวข้อวันนี้อย่าคิดจัดฮวงจุ้ยนะให้ได้ผลนะถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งเหล่านี้บอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่หลายคนไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยในความเป็นจริงแล้วธรรมชาติของฮวงจุ้ยก็ดีหรือธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างการจะปรับการจะเสริมการจะแต่งให้มันดีขึ้นเนี่ยคุณต้องเข้าใจอะไรบ้างนะก็เรียกเป็นหัวใจหลักเลยถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้ บอกเลยนะจัดฮวงจุ้ยก็ดีจัดดวงก็ดีจัดให้ตายยังไงก็ไม่เกิดผลดีนะฮะฉะนั้นส่วนนี้คุณต้องรู้เพื่อจะได้นำไปปรับใช้นะในส่วนของการปรับเสริมฮวงจุ้ยเพื่อเอามาส่งเสริมให้กับดวงของตัวเองก็ดีหรือคนในครอบครัวก็ดีบอกเลยว่าหัวข้อวันนี้ช่วงหลังเริ่มมีคนถามเริ่มมีคนท้อนะเกี่ยวกับการจัดฮวงจุ้ยที่จัดมาโน่นนี่นี่นั่นแต่ทำไมไม่มีผลดีเลยนะวันนี้เดี๋ยวจะมาเอาให้เคลียร์กันเลยนะว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เราคิดว่าเราจัดเนี่ยสรุปแล้วคุณจัดจริงหรือเปล่านะฮะหรือจัดถูกต้องหรือเปล่าหรือคุณเข้าใจมันหรือเปล่าระหว่างเราเพื่อนๆนะใครมีคำถามถามมาก่อนนะก่อนจะเข้าเรียนกันใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะหลังบ้านอิงทิศเหนือต้องแก้อย่างไรนะในส่วนของหลังบ้านอิงทิศเหนือเขาเรียกว่าปัจจุบันเขาเรียกติดทิศอสูรเพราะฉะนั้นหนึ่งแก้อย่างไรความสำคัญมันอยู่ตรงนี้คุณทำผิดกฎหรือเปล่าถ้าไม่ได้ทำผิดกฎคุณไม่ต้องแก้อะไรเลยกฎของเรื่องทิศอสูรมีอะไรอะไม่เริ่มอะไรใหม่ๆขึ้นบ้านใหม่เปิดกิจการรวมถึงการต่อเติมตกแต่งที่มีการเจาะต่อขุดทุบพวกนี้ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรพวกนี้ไม่ต้องแก้อะไรแต่ถ้าเกิดกรณีที่คุณหรือใครหลายๆคนในนี้นะที่ทำผิดกฎนะในส่วนของเรื่องทิศอสูรก็ดีหรือปีชงก็ดีสิ่งที่ควรต้องรีบแก้เลยหนึ่งเลยคือติดเหรียญโป้ยข่วยที่หน้าประตูทางเข้าและประตูทางออกหลังบ้านนะอย่างละชุดติดดักไว้ก่อนนะที่เหลือถ้าใครเจอผลเสียรุนแรงแนะนำรีบเอาเหรียญเจ้าชัยถ้าใครมีอยู่แล้วพกติดตัวตลอดเวลาเลยยันช่วงนี้นะก็ถือว่าเจอเยอะเหมือนกันนะกับคนที่เจอผลเสียนะกับวันนี้ก็มีนั่งคุยกันเนี่ยในส่วนของตั้งแต่ซื้อบ้านมาเจอผลเสียแปลกๆเกี่ยวกับสุขภาพทั้งครอบครัวเลยได้แต่แนะนำมาว่าอ่ะก็ปรับแก้ตามที่บอกไปนะติดเหรียญโป้ยข่วยนะแล้วก็พกเหรียญจะใช้แต่ดีที่สุดคือคุณต้องรีบจัดฮวงจุ้ยขั้นสูงนะในส่วนของการจัดให้ถูกต้องเนี่ยอยู่ในส่วนหนึ่งแต่การจัดฮวงจุ้ยขั้นสูงเพื่อแก้เป็นอีกส่วนหนึ่งเลยนะเขาเรียกว่าไม่เหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้กรณีที่คุณเจอผลเสียแย่ๆเจอผลเสียหนักๆแนะนำให้รีบจัดฮวงจุ้ยขั้นสูงแต่ถ้าเกิดรู้ว่าพลาดแต่ยังไม่มีผลเสียเกิดหรือรู้สึกเริ่มมีอะไรแปลกๆแล้วให้รีบแก้คือติดเหรียญโป้ยข่วยที่ประตูทางเข้า1ชุดนะประตูทางออก1ชุดดักไว้ก่อนในส่วนของตัวฮวงจุ้ยที่เหลือดักในส่วนของตัวเนื้อดวงก็คือพกเหรียญเจ้าไฉแนะนำพกเหรียญเจ้าไฉทั้งบ้านถ้าทำผิดกฎเรื่องทิศอสูรแต่ถ้าทำผิดกฎปีชงดวงใครดวงมันเพราะฉะนั้นตัวใหญ่ที่สุดคือคำว่าทิศอสูรทำผิดปุ๊บเจอกันทั้งบ้านนะผลเสียที่เกิดจากทิศศูนย์ไม่ก็ปีชงนะเจอแทบจะ 100% แน่นอนนะหนักเบาอีกเรื่องหนึ่งฉะนั้นตัวนี้รีบแก้นะถ้ารู้ว่าพลาด สอบถามค่ะเหรียญโป้ยข่วยถ้าติดมานานหลายปีต้องเปลี่ยนไหมหนึ่งคือในส่วนของเหรียญโป้ยข่วยถ้ามันดำช่างมันเลยไม่เป็นไรอะยังติดต่อได้แต่ถ้าเกิดขึ้นตะไคร่เมื่อไหร่นะแนะนำคือบูชาใหม่เลยซึ่งหลังจากบูชาใหม่ผมแนะนำให้คุณเอาไปเข้ากรอบใสย้ำนะว่าเป็นกรอบใสกันน้ำนะติดแอบไว้ได้เลยนะไม่จำเป็นต้องติดโชว์นะคุณติดแอบไว้ในกล่องไปรษณีย์ได้เลยจะได้ไม่ต้องโดนแดดโดนฝนนะจะได้ยืดอายุของมัน นะหัวข้อเลยวันนี้เขาเรียกว่าอย่าคิดจะจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผลนะถ้าคุณยังไม่รู้นะสิ่งเหล่านี้บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มเล่นฮวงจุ้ยก็ดีหรือในส่วนของการปรับดวงก็ดีนะเพื่อให้มันส่งผลดีเร็วแรงและยั่งยืนนั่นเองฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะที่คุณจะต้องรู้ว่าองค์รวมของฮวงจุ้ยมีอะไรนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่หลายคนมองว่ามันไม่จำเป็นต้องรู้นี่แต่ถ้าคุณคิดจะเล่นให้ได้ผลส่งผลดีคุณควรรู้ตั้งแต่พื้นฐานเลยฉะนั้นการจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผลดีเร็วแรงและถาวรผมย้ำคำว่าถาวรเลยนะบางคนเนี่ยเน้นจัดฮวงจุ้ยเอาแค่แบบให้มีอะไรเกิดขึ้นแต่คุณไม่เคยรู้เลยว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นมันทำง่ายแต่ทำให้มันดีแบบถาวรอันนี้แหละยากมันยากนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนนะของฟ้าดินและคนสามคำเนี่ยฟ้าดินคนเนี่ยถ้าคุณเข้าใจหลักจริงๆมันสามารถสร้างฝันให้คุณเขาเรียกประสบความสำเร็จร่ำรวยได้อย่างยั่งยืนเลยเพราะเป็นจุดเป็น point ที่ใครอยากประสบความสำเร็จอยากเปลี่ยนฐานะจากจนเป็นรวยคุณรู้แค่3ตัวนี้ปรับใช้ให้ถูกต้องแค่นั้นพอบางคนบอกเฮ้ยอยากจะรวยแต่ไม่รู้เลยว่าชีวิตนี้ต้องโฟกัสเรื่องอะไรบ้างงั้นในส่วนนี้จริงๆผมมีสอนไว้ละนะในส่วนของกฎฟ้าดินคนว่าคุณควรไปใส่ใจอะไรบ้างแต่วันนี้ผมจะมาเข้าในส่วนของการจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผลดีนะคุณต้องรู้อะไรคุณต้องเข้าใจอะไรเพื่อที่จะให้การจัดฮวงจุ้ยในครั้งนี้ส่งผลดีนะเพราะฉะนั้นในส่วนของฟ้าดินคนฟ้าคืออะไรฮะในด้านฮวงจุ้ยฟ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เกี่ยวกับวันเดือนปีและเวลามีอะไรฮะพวกฤกษ์ยามก็ดีหรือวันเดือนปีเกิดของเราตัวนี้สำคัญเป็น1ใน3เลยต่อมาฮะในส่วนของตัวดินนะแน่นอนนะทุกอย่างที่เราสามารถอาศัย พัก อยู่ได้นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นอาคารบ้านเรือนออฟฟิศสำนักงานพวกนี้รวมทั้งหมดเรียกว่าฮวงจุ้ยจริงๆคือในส่วนของตัวผืนดินธรรมดาไม่จำเป็นต้องมีอาคารก็เรียกว่าฮวงจุ้ยได้เช่นกันและในส่วนนี้เป็นจุดพื้นฐานนะที่ในส่วนตัวผมในส่วนฟ้าดินคนผมถือว่าดินสำคัญที่สุดฮวงจุ้ยนี่แหละนะเพราะเราต้องอยู่กับมันตลอดเลยและมันสามารถที่จะทำส่งผลร้ายและส่งผลดีได้ด้วยมือของเราเองเช่นกัน ฉะนั้นตัวนี้ถือว่าสำคัญมากถ้าคุณใช้งานเป็นเราไปสู่ความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วต่อมาสุดท้ายคือคำว่าคนนะสรุปใจความมาเลยก็คือเรื่องความสามารถความพยายามนะหรือการกระทำของเรานั่นเองในส่วนของฟ้าดินคนถ้าเปรียบให้เห็นภาพนะฟ้าเปรียบเสมือน Google Map เลยหรือจะเป็นพวกสภาพอากาศก็ได้เห็นไหมเป็นเกี่ยวกับวันเดือนปีและเวลาถูกไหมฮะว่าเอ้ยช่วงจังหวะนี้มีหน้ามรสุมหรือเปล่ามีฝนตกมีอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะขับรถไปไหนสักแห่งถ้าเรารู้สภาพอากาศด้วยในช่วงนั้น เรามี Google Map ด้วยนะในส่วนของฤกษ์ยามก็ดีหรือในส่วนของดวงชะตาก็ดีเราจะได้รู้แล้วว่าเฮ้ยจังหวะนี้เราควรจะลุยจังหวะนี้เราควรจะนิ่งเช่นอย่างพวกปีชงเราควรนิ่งปีไหนไม่ชงนี่แหละเราควรลุยถ้าคุณรู้จังหวะนี้ทุกอย่างจะเริ่มราบรื่นขึ้นฉะนั้นในส่วนของฟ้าผมก็จะเปรียบเหมือนเป็นแมปเลยนะหรือไม่ก็พวกสภาพอากาศนะการพยากรณ์ต่างๆทีนี้ต่อมาดินผมก็จะเปรียบเสมือนกับรถนั่นเองรถตัวนี้ถ้าฮวงจุ้ยดีผมก็เปรียบเสมือนเป็นซุปเปอร์คาร์เลยนะแต่ถ้าฮวงจุ้ยเสียผมก็อาจจะเปรียบเป็นเหมือนรถเก่า10 20 30 ปีหรือแทบจะไม่สามารถขับได้ละนะแต่มันยังพอที่จะขับได้ถ้าฮวงจุ้ยดีแน่นอนนะรถก็จะพาไปยังจุดหมายเนี่ยได้อย่างรวดเร็วและสบาย แต่ถ้าฮวงจุ้ยเสียมันอาจจะไปถึงจุดหมายก็ได้แต่อาจจะเขาเรียกว่าเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยยากหน่อยต่อมาสุดท้ายคือคนนะงั้นอย่างที่บอกเมื่อกี้นะคนในส่วนนี้ก็คือเรียกว่าในส่วนความสามารถความพยายาม นั่นหมายว่าถ้า3อย่างเนี่ยไม่สามารถประสานไม่สามารถส่งเสริมไม่สามารถเกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้บอกเลยว่าจุดนี้ทำไปก็ไร้ประโยชน์เพราะอะไรนะเหมือนคุณมีรถคุณมีเฟอร์รารี่แต่ตัวคุณขับไม่เป็นคุณหาปุ่มสตาร์ทเฟอร์รารี่ไม่เป็นไม่รู้ว่าปุ่มสตาร์ทเฟอร์รารี่อยู่ไหนคุณก็ไม่สามารถขับรถคันนี้ได้ถูกไหมฮะหรือคุณจะมีเฟอร์รารี่ก็จริงแต่ตัวอะไหล่ข้างในเครื่องยนต์มันเสียมันผุมันพังคุณไม่ซ่อมไม่แซมมันคันนี้ต่อให้เป็นเฟอร์รารี่เป็นซุปเปอร์คาร์คุณก็ไม่สามารถขับมันได้อยู่ดี งั้นถ้าฮวงจุ้ยเสียเปรียบเสมือนรถที่เสียคนความสามารถทุกอย่าง map เนี่ยฟ้าดินคนทุกอย่าง3อย่างนี้ถ้ามันประสานเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเชื่อมโยงกันได้บอกได้เลยว่าทุกอย่างที่คุณปรารถนาทุกอย่างที่คุณจะไปยังจุดหมายบอกเลยว่าง่ายได้ง่ายได้จริงๆนะครับฉะนั้นในส่วนของฟ้าดินคนเป็นจุดหลักสำคัญเลยที่ทุกๆคนต้องรู้จักกับมันก่อนหรือง่ายๆนะถ้าคุณคิดจะสำเร็จนะย้ำเลยอีกทีหนึ่งคุณโฟกัสไปแค่3ส่วนนี้พอฮะงั้นตลอด10กว่าปีที่ผ่านมาผมโฟกัส3ส่วนนี้ฟ้าดินคนฟ้าก็คือปรับดวงฮะทุกอย่างต้องมีฤกษ์สะดวกไม่เอานะผมไปตามแก้กับพวกคำว่าฤกษ์สะดวกเพียบนะอย่าให้ผมไปตามแก้เลยนะมันไม่สนุกดินฮวงจุ้ยแน่นอนนะทุกอย่างผมต้องถูกหลักฮวงจุ้ยในสูตรของผมเท่านั้นผมถึงจะใช้งานฮวงจุ้ยนั้นๆและสุดท้ายคนคือความสามารถความพยายามแน่นอนนะการเรียนรู้นะไม่มีวันสิ้นสุดที่เหลือคุณต้องพัฒนาตัวเองไปตลอดต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่เฉยๆรอวันตายอย่างเดียวเลยฉะนั้นส่วนนี้ฟ้าดินคนคุณจำไว้นะคุณต้องโฟกัสทำมันให้ประสานกันให้ได้นะเมื่อไหร่ที่มันประสานเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเมื่อนั้นนะคุณจะเจอความสำเร็จแบบงงๆเลยบางคนมาแบบเอ้ยหลังจากจัดตามสูตรผมทำไมเงินมันเข้าง่ายงานมันดีขึ้นมานะหรือหน้าที่การงานตำแหน่งที่เขาเรียกว่าโอกาสเนี่ยถาโถมเข้ามาแบบไม่ตั้งตัวกันเลยก็มีส่วนนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่ดวงเปิดนะไม่ว่าจะเป็นดวงคน หรือดวงบ้านเปิดเมื่อไหร่นะทุกอย่างจะสบายเลย